สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนนะคะ เดือนตุลาคม เป็นดวงของคนเกิดเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมทุกท่านนะคะ มาดูกันว่าในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ การงาน การเงินความรักของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้าง จะเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกหรือเป็นลบนะคะไพ่ดีทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะไพ่ออกมาเป็นลบเราก็พยายามที่จะผ่อนหนักเป็นเบานะคะ เตรียมพร้อมรับมือไว้ มาเริ่มกันที่ การงานการเงินกันก่อนนะคะ ตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> ยังคงมีเสียงไอเป็นระยะนะคะ <laughs> ยังไม่หายดี โอเค ในส่วนของการงานการเงินนะคะ ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นไปในทางลบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอมองว่าเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก แต่มันจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ อย่างในเรื่องของการงานหลายๆท่านนะคะ คุณเองคุณยังต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่นะคะ มันยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะ บางท่านเริ่มงานใหม่ บางท่านเริ่มมีความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามานะ บางท่านเพิ่งจะ เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ คุณยังต้องฝึกฝน ยังต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องเอาใจใส่ให้มากกว่านี้ ต้องเรียนรู้จากคนที่เขาอายุเยอะกว่าเรานะคะ ปรึกษาหารือ คือมันเป็นช่วงเดือนที่คุณต้องไม่มั่นใจในตัวเองจนเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผิดพลาดได้ ขอให้ระลึกเสมอว่า เรายังเก่งไม่พอนะคะ เรายังต้องเรียนรู้ เรายังต้องศึกษา เรายังต้องกระตือรือร้นให้มากกว่านี้นะคะ ขยันอดทนให้มากกว่านี้ ในขณะเดียวกันมันจะมีอุปสรรคที่จะต้องจัดการอยู่บ้างนะ บางท่านอาจจะมีการเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งจริงเขามันไม่เชิงว่าเพ่งเล็งหรอก แต่เขาก็รอดูเราอยู่ อาจจะรอเพื่อให้เราปรึกษาหารือ บางท่านทำงานอาจรู้สึกว่าเอ๊ะหัวหน้ามากดดันเราไหมนะคะ ช่วงตุลาคมนี่ดูแบบว่าเดินผ่านไปผ่านมามาหาเราบ่อยๆ เขาอยากให้เราถาม เขาอยากให้เราปรึกษาหารือเขานะคะ ความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวของคุณนะคะ มีดีมากนะ ถือว่า <coughs> มีแต่คนคอยช่วยประคับประคอง เพราะฉะนั้นนะคะ การงานในเดือนตุลาคมราบรื่นนะ อาจจะมีล่าช้าหรือมีอะไรที่มันไม่ได้โดดเด่นว่า อุ๊ย เราต้องสำเร็จ เราจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะโน่นได้รับการยอมรับไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะราบรื่นแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก แล้วก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็อย่างที่บอกที่แม่หมอบอกไปช่วงต้นว่าคุณต้องเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ต้องอดทนให้มากนะ เพราะมันไม่ได้รวดเร็วทันใจเรานะคะ ความช่วยเหลือทั้งจากเพื่อนร่วมงานจากคนในครอบครัวจากเพื่อนฝูงของเราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีแต่คนคอยช่วยเหลือนะถือว่าดีมาก การเงินนะคะ ก็มีคนคอยช่วยเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าเราเดือดเนื้อร้อนใจมีปัญหาในเรื่องการเงินตุลาคมนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะญาติผู้ใหญ่ นะญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเรานะครอบครัวไม่ได้ทอดทิ้งเรานะคะขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาหารือเรื่องเงินเงินทองทองได้ นะคะแล้วก็คุณเองนะต้องประหยัดอดออม วางแผนการเงินดีๆใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะคะคือค่าใช้จ่ายคุณมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากในเดือนตุลาคมนี้นะคะนอกจากค่าใช้จ่ายกับครอบครัวกับญาติผู้ใหญ่ <coughs> นะคะจะประมาณนี้แต่ว่ามันปัญหามันอยู่ตรงบางทีเราไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ ใช้จ่ายตามใจตัวเองไปหน่อยหรือบางท่านมีค่าใช้จ่ายที่เยอะเกี่ยวกับครอบครัวคือลูกหลานบริวารญาติผู้ใหญ่ประมาณนี้แต่ว่าแม่หมอมันยังมองว่า มีเหลือเก็บอยู่นะมีเหลือเก็บเพราะว่าคุณวางแผนการเงินนะให้รัดกุมแต่เพียงแต่ว่าบางทีเราจะควบคุมให้มันได้ตามที่เราวางแผนได้หรือเปล่านี่ต้องอาศัยความตั้งใจให้มากนะคะโดยรวมนะคะงานเงินนะคะถือว่าราบรื่นแล้วก็ไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูความรักกัน เราจะเริ่มต้นที่คนโสดค่ะ คนเกิดเดือนพฤษภาคมนะคะ คนโสด <coughs> น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆอยู่นะมีความรู้สึกดีๆกับใครบางคนนะคะซึ่งใครบางคนที่คุณรู้สึกดีนะอาจจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะอาจจะครอบครัวแนะนำเข้ามาหรือเป็นคนที่แบบเวลาเราทำงานเราก็ได้พบเจอคนนู้นคนนี้นะคะมีการพูดคุยกันมากขึ้นแต่แม่หมอมองว่ามันยังไม่ได้มีการพัฒนามากนะคะตัวคุณเองคุณอยากดูไปเรื่อยๆก่อนคุณอยากที่จะดูจนกว่าจะมั่นใจอาจจะด้วยสิ่งที่เราเคยเจอมา ความผิดหวังความเสียใจนะคะการเลิกลาเก่าๆทำให้เรารู้สึกว่ามีการปิดกั้นตัวเองค่อนข้างเยอะ คุณเองคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาคุยคุณก็คุยเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะคุณยังไม่ให้เขาเข้ามาในความรู้สึกแบบลึกๆเพราะว่าคุณรู้สึกว่าโอเคล่ะฉันขอโฟกัสที่เรื่องของการงานโฟกัสชีวิตตัวเองโฟกัสครอบครัวไม่ได้มั่นอกมั่นใจว่าฉันจะต้องมีคนรักใหม่เรากลัวบางทีเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรายังอ่อนแอเกินไปเราก็ต้องสร้างเกราะนะคะเราอ่อนแอเกินไปเราก็ต้องสร้างเกราะเพื่อที่จะทำให้เราเสียใจน้อยที่สุดเพื่อให้แบบว่าความสัมพันธ์มันคือจะได้ไม่โดนทำร้ายอีกนะคะ สรุปว่าคนโสดนะคะที่เกิดเดือนพฤษภาคมเนาะในเดือนตุลาคมนี้นะตัวคุณเองมีคนใหม่ๆเข้ามามีการเริ่มต้นใหม่แต่ยังปิดกั้นตัวเองค่อนข้างเยอะพยายามจะมีความสุขกับปัจจุบันนะคะให้เป็นเพื่อนกันไปก่อนยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะคะ มาดูคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง น่าจะยังดีอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วก็จะยังดีต่อไปเรื่อยๆนะ เพียงแต่ว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หวาดระแวงเพราะอะไรนะคะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องงานนะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องงาน หรือบางทีอาจจะเป็นเหมือนกับว่าไม่เราก็แฟนเรานี่แหละ อาจจะต้องเดินทางไปนู่นมานี่อยู่บ่อยๆนะคะทำให้เวลาที่จะพบจะเจอการใช้เวลาร่วมกันอาจจะน้อยนะคะทำงานเยอะอาจจะมีเรื่องของแบบว่าเอ๊ะเขาคุยกับคนอื่นไหมหรือยังไงดูเหมือนความสัมพันธ์มันนิ่งๆเงียบๆมันเรื่อยๆนะคะต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณไม่หวือหวาแต่ว่าถือว่ารักกันดีอยู่นะคะขอให้เชื่อว่าเรายังรักแฟนเราและแฟนเราก็ยังรักเราเพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดก็คุยกันนะคะไม่ต้องเก็บไว้ในใจมากจนแบบว่าไม่คุยในขณะเดียวกันนะคะ อย่าให้มันจืดชืดจนเกินไปนะมันต้องมีชีวิตชีวามากกว่านี้จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เนาะมีเวลาตุลาคมนี้นะคะนัดกันเที่ยวบ้างเจอกันให้บ่อยขึ้นนะคะหาอะไรมีเซอร์ไพรส์มีชวนกันแบบว่าไปเที่ยวหรือมีกิจกรรมร่วมกันที่มันแบบว่า สนุกสนานไปงานรื่นเริงไปนู่นไปนี่นะคะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเขาเรียกว่าอะไรมันหวือหวามีชีวิตชีวามากกว่านี้นะคะ ระหว่างคุณสองคนมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ลงตัวนะใครบางคนอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะโอเคหรือเปล่า <coughs> ใครบางคนอาจจะยังสองจิตสองใจ คืออาจจะด้วยต่างฝ่ายต่างทำงานด้วยแหละนะคะก็เลย ไม่หวือหวาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะฝากคนเกิดเดือนพฤษภาคมไว้ว่า ให้มันตื่นเต้นมีชีวิตชีวาอย่าให้มันจืดชืดเฉยชาจนเกินไปนะคะทีนี้เรามาดูสำหรับ คนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ ตุลาคมนี้จะดีขึ้นไหมนะ มีวี่แววว่ายังคงต้องประคับประคองกันต่อไปนะคะยังมีระยะห่างยังไม่มีการตัดสินใจที่จะเคลียร์ปัญหากันจริงๆจังๆปัญหายังอยู่แต่ว่าสบายใจมากขึ้นนะคะอาจจะมีความกังวลใจบ้างคือบางทีคุณกับแฟนคุณอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกัน แฟนคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาสบายๆเขาใช้ชีวิตของเขาไปตามปกติเพราะว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าปัญหามันไม่ได้เยอะมากมายแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเรากลัวว่ามันจะไปไม่รอดนะคะเราก็พยายามเราอยากให้เขาแก้ไขปัญหาเราอยากให้คุยกันนะคะหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะแต่อย่าลืมว่าขอให้คิดไว้เสมอว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่มันมีความเป็นเพื่อนมันมีความผูกพันนะคะเพียงแต่ว่า ตุลาคมเนี้ยมันจะยังมีระยะห่างเราอยู่ในพื้นที่ของเราเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตของตัวเองไปมันไม่หวานชื่นไม่ได้กลับมาพูดคุยในลักษณะปรับความเข้าใจนะคะแต่ว่ามันก็มีโอกาสอยู่มันอยู่ที่ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะไปคุยหรือเปล่าแม่หมอแนะนำให้เราพยายามคุยนะคะนัดเจอนะ ไม่ใช่คุยแบบ <coughs> ไม่ใช่คุยแบบทักหาธรรมดา อยากให้นัดเจอ นะคะนัดเจอนัดกินข้าวอะไรก็ได้นะคะให้มีการสื่อสารกันมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะทำให้ความรู้สึกดีขึ้นจะสามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเด็ดขาดคือมันต้องมีการอาจจะมีการยื่นคำขาดกันบ้างนะคะเอาจริงเอาจังในการแก้ไขปัญหาเอาจริงเอาจังในการพยายามที่จะกลับมา คือบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ก็แล้วแต่เขาอะเรายังไงก็ได้ นะเราใช้ชีวิตของเราไปตอนนี้ต่อให้เลิกกันไปก็อาจจะเสียใจบ้างแหละแต่เราก็รู้สึกว่าอยู่แบบเนี้ย เราไม่ดิ้นรนเราอยู่กับครอบครัวเราอยู่กับงานเราอยู่กับเพื่อนฝูงเราโอเคดีอะไรเงี้ยเขาก็ดูโอเคดีแต่ถ้าเรา <coughs> ขออภัยค่ะแต่ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะมันจะห่างกันไปเรื่อยๆแล้วมันจะเหลือแค่ความเป็นเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าเราต้องการอย่างไรนะคะนัดเจอนัดพูดนัดคุยเคลียร์ปัญหากันซะให้มันเรียบร้อยนะคะเด็ดขาดหน่อยนะตัดสินใจให้เด็ดขาดใช้เหตุใช้ผลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีนะคะเพราะว่าความรู้สึกดีก็ยังมีต่อกันอยู่ไม่ใช่เลิกรักกันนะคะ โอเคให้กำลังใจกันค่ะโอกาสหน้านะคะเดือนต่อไปเนาะพฤศจิกายนค่อยมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ